ครับผม สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่ผมในเกม The Resident Evil สี่ หรือ Biohazard โฟร์ นั่นเองนะฮะ เอ่อ ผมเคยทำไปแล้วประมาณ สอง คลิปนะครับ เนื่องจากเอ่อยอดวิวน้อยมาก คราวนี้ผมตัดสินใจทำใหม่ดีกว่าเนาะ เออ คราวนี้จะ เอาไอ้เหี้ย ตัดไปแก๊ปคอมอีก กูจะบ้า เออ โอเคครับ เราจะมากดโหลดเซฟกันนะฮะ อืม อยู่ไหนล่ะ เออ เฮ้ย อยู่ไหนวะ โอเค โอเค นิวลาไปแล้วกันเนาะ สเปซชุด normal ชุดธรรมดา เราคนธรรมดา เดินดินธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใดๆ ทุย เวลาตอนนี้ก็มาเวลา เอ่อ เวลาประมาณเที่ยงครึ่งกว่าๆนะครับ เอ่อ โอ้โห กูมีระเบิดลูกเดียว เหี้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย อ๋อ จากการอนุมานนะครับ ทำไมกระสุนกูมีขนาดนี้เนี่ย โดนอะไรเข้าไปวะเนี่ย โย อ๋อ คือกูใช้สูตรครับ <laughs> คือกูใช้สูตรครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อน สักครู่ สวัสดีอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ นาย Snowkisss เหมือนเดิมนะ เอ่อ ตอนนี้ผมเล่นในโหมดธรรมดาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูที่สองตำรวจสองคนนี้ เฮ้ย คีโนรีฟว่าไง
Huh. Forget your makeup or something?
อุ้ยเหี้ยสี่ตา มึงไล่กูไปตรวจสอบเหี้ยอะไรฮะ อืมอืมเจอมาเลยหนึ่งนัด
No estés odiando.
เป้ง
Get this over with, will you?
ยิงไม่ได้อีกไอ้เหี้ย นี่ครับ เอ่อ สังเกตดีๆก็จะมีกาอยู่หนึ่งตัว เป๊ะเข้าไปหนึ่งดอก เดินอีกสองตัว ไอ้เหี้ยวืด เอ้ยเอ้ยอย่าวืดดิเอ้ย มึง อืม แม่งรอดครับ ช่างมัน เรารักโลกครับ เฮ้ย วืดได้ไงวะ ไอ้เหี้ย วืดหมดเลย ไอ้ตัวเดียว ไอ้เหี้ย ชีวิตกูแม่งช่าง จังไรเอ้ย ปิดไป ดู ก็จำโอเวอร์หน่อย เพื่ออะไรเหลือเลย เอ่อ ชิปซ้ายในการใช้มีดนะครับ เห็นกล่องนี้ก็ตีไปเลย โจ๊ะเข้าไปหนึ่งดอก Green Herb พุ่งเข้าไปไม่ได้ครับ แปลกมากครับตรงนี้ พุ่งไปไม่ได้ ทำไมไม่รู้เหมือนกัน แต่ตรงนี้ วิ่งเข้าไป ประตูเปิดดูแล้ว เราต้องหาแสงสว่าง มาที่ออยบอก พี่ออย พี่ออยเขาบอกผม ผมหาแสงสว่างแล้วทำไมเจออย่างนี้ บ่นเหี้ยอะไร เออ ตายยังครับ อุ้ย เฉือนตูดหน่อย ทำหมันเทียม จูกู จะ เอ่อ นี่คือฉากที่รถบรรทุกไปชนรถของเราเมื่อกี้นะครับ ถ้าใครอยากดูก็เชิญดูได้ แต่ ว่า
Is everything okay?
ไม่รู้เว้ย แต่ว่า เอ่อ คุณต้องมาเล่นเองครับ ใครอะไร อะไร ใครฮ่องกงฟุตที่ไหน ไม่มี กูไม่ไปฮ่องกงฟุต อ่า นี่ครับกระจกครับ อ่าเห็นไหมน่ะย่ามาต้อนรับแล้วน่ะ ก่อนอื่นก็ต้องทำการฟังกระจกครับ เพราะถ้าลีออนมงออกไปลีออนจะปวดหัว หนีก่อนหนีก่อนน่ากลัวจังเลยเฮ้ย จ้าเอ เป็นเหี้ยอะไร มาขู่กูอีก เฮ้ยเอาบักคิกอ้ว เท่หน่อยหนึ่งดอก ทำมันเทียม หมันเทียม ใครบ่นเหี้ยอะไร บ่นอะไร เอ้าเหี้ยล้มเลยโห ไม่เสียเลยพวกมึงเนี่ย อืออือหมันเทียมเนี่ยทำมันกู เราวันนี้เราจะมาทำหมันเทียมกันทุกตัวเลยนะฮะ ยกเว้นตัวไหนที่ผม ที่ผมถีบกระบาลแยกไปแล้วก็ ถือว่ายังอยู่กันไปนะ อ่า โจะเข้ามา อ่า จื้อดึง ได้เวลา save ครับเอ้ย no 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 ไอ้ปักหาเอ้ย โอเค เอาเอาติดไม้โอ้ชีวิต อ้าวเจอนกครับเจอนกเจอไม้ถอยหน่อยถอยหน่อยนกจะได้ไม่ยินเสียง นี่เป็นหนึ่งดอก สองดอกไอ้เหี้ยไม่โดนอย่างเงี้ยมือสั่นไปไหนนี่ ลีออนมือจะสั่นไปไหน มือ เดี๋ยวมึงได้โดนกูตบหน้าลีออน อืม แม่ง อืมกว่าจะโดนแม่ง กากยิงเลยลีออนเอ้ย มันกากกูกากว่ะ โอ้น้องหมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย คือหมาตัวนี้นะครับถ้าเราช่วยมันจะ เวลาที่เราสู้ยักษ์อะฮะมันจะไปช่วยเรา นะครับผม ตอนนี้เราก็เดินกันไปก่อน เอ่อก่อนอื่นจะถึงตรงนี้พวกคุณเคยเห็นคนโง่ป่ะครับ นั่นนะครับคนโง่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ เขากางกับดักสองอันนี้ไว้ครับ เดี๋ยวคุณจะดูว่าเขาโง่ยังไงนะฮะ เฮ้ยมันนี่เลยคนโง่ ฟุตเวกเฮียอะไรกูไม่ได้ฮ่องกงฟุต บอกร้อยกันทีแล้วไม่ได้ฮ่องกงฟุตไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น มันนี่สิโถเอ๊ะมึงนี่ก็ เอ๊ะเอ้าช้าอีกช้าอีกช้ากูยิงนะอ่ะอ่ะวิ่งมา อ่ะฉลาด อ่ะฮือเฮียอะไร มาโค้งมาฮือเฮียอะไร กูลงวิ่งเข้ามา ฉลาดอีกแล้ว นี่ไงครับคนโง่เจอยังครับคนโง่ เอาไอ้เหี้ยติดกับดักอีกว่าเขาโง่กูโง่เอง แม่งเลวซามต่ำช้าหน้ามาอายขายเพื่อนกินมุดลงดินขุดลงรูดูน้ำเน่าไอ้ไข่นอน เลอะเทอะละ เมื่อกี้ไม่เสียงกระสุนนัดเลยนะ อุ้ยเฮียเจ๊มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เมื่อยอ่ะอ๋อเมื่อยเมื่อยเมื่อย เออ โอเค drop ได้กระสุนปืนครับ ชิบหายแล้ว อะไร เป็นไรง่วงเหรอ อุ้ย ไอ้เหี้ย เป็นไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี้วืดบ่อยยัง ไม่ เนื่องจากไม่เล่นนาน มึงลงไปนอนสิง่วงก็ เออ นี่ไงไหมกูท้องเลยเนี่ย อืม ปวดท้องเลยเนี่ย แอนนาซินยังเอากูไม่อยู่เลย แล้วจริงเข้ามา ไม่โดนกูหรอก มึงพลาดแล้ว <laughs> โอ้โห โอเคครับ เรามาผสมกันก่อน ไป อ่า โอเค ไม่มี ไป เรื่อย ลุย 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 ตรงนี้อย่าไปยิงครับ เปลืองกระสุนยิงไม่ได้ครับ มันเป็นฉากเฉย ตรงนี้จะมีบุคคลอยู่หนึ่งคนครับ น่าเยี่ยมมาก เอาเข้าไปเจอไปหนึ่งดอก เตะไปหนึ่งดอก แล้วก็ทำหมัดเทียมหนึ่งดอก <laughs> โหดไหมนะมึง เถื่อนสัตว์อ่ะ อือโอ้เดี๋ยวไปกระสุนปืนอย่างเงี้ย น่าเบื่อ โอเคครับ วิ่งเข้าไป ชูดึง แปดสองเก้าสิบเจ็ด โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลาแปดนาทีแล้วนะ แฟบ แฟบ ผมอัดไปแค่แปด เออ แฟบผมอัดไปแค่สิบห้านาที เพราะคลิปผมก็ลงได้แค่สิบห้านาทีเนาะ วิ่งไป หนูวิ่งไป ลุกก่อน ลุกก่อน อ๋อ เก๊กหน่อย แอคหน่อย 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 อ้าว พี่มาอยู่ตรงนี้ทำไมอะ ไม่ร้อนเหรอ ไปไป จะให้ดีครับ หลบๆหน่อยก็ได้ นะครับ ถ้าเสียงอย่างนี้แสดงว่ามีคนเจอเราแล้วครับ อะไรอากงอาก้าอะไร กูไม่ใช่อาก้า กูใช้ที่สั้น ไอ้กาวีรอด มึงก็สิไม่รอด เดี๋ยวมึงไม่รอดแน่ มึงด่ากูอีสัตว์ทำไมวะ อือ
Vayan por detrás.
เดี๋ยว
Who are these people?
ตรงนี้เป็นที่ได้เป็นห่วงที่สุดคือตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
What are they planning?
ไม่ใช่เหรอ ตัวนี้ครับนี่ที่ได้เป็นห่วงที่สุดครับ
Chainsaw.
มีเชนซอด้วยครับ คือถ้าเราโดนมัน attack ทีเดียวนี่ เอ่อ end game กันเลยทีเดียวนะฮะ life point หรือ life point เหลือศูนย์เลย นี่ เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นต้องกันก่อนครับ กึ๊บ สองทีเยี่ยมมากรอเหยียบก่อนครับ จึ๊โจะเข้าไป โอเคครับสุดยอด ถ้าเราไม่ขึ้นไงข้างบนตอนนี้มัน จะมา ขึ้นไปเก็บลูกซองมาคอนตู้ใกล้ระเบิด ว้าวว้าวเฮียอะไร เออสู่ความว่างไกลพ้นอ้าวเฮียไม่โดน โย่ว่าไงเพ่ อืมหน้าตามึงน่าหล่อมากเลย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเออ โย่ คลิกไปหนึ่งดอกโอเคครับได้เวลาแล้วครับ มันก็ได้เวลาสมควร อืมหนึ่งดอก ลงไป ขึ้นขึ้นมาทำไม คลิกไปหนึ่งดอก โอเคครับเห็นลางลายแล้วครับ เริ่มเริ่มไม่ดีเราก็จะใช้ไอ้นี่ครับ เดี๋ยวลุกขึ้นมาก่อนครับ เฮ้ยเชี่ยแล้ว เข้ามาไอ้สัตว์ เออ ก่อนอื่นก็เจิมไปด้วยระเบิดสักสองนัด ปิ้ว ตู้ เจิมไปอีกหนึ่งนัด ตู้ตายยังครับ การนุมานมันตายแล้วนะครับถ้าเสียงเลือดมันหยุดก็ เป็นเลือดอัตโนมัติครับ ถ้าเลือดอัตโนมัติครับมันจะหยุดเมื่อผู้ใช้ตายนะ หุย เกมมันแหลกหรือเปล่าวะเนี่ย มันมันง่ายชิบหายเลย อ๋อเยี่ยมสู่ความว่างให้พ้นเออ โอ้เย่ อะไรบ่นเฮียอะไร มึงพลาดแล้ว นี่ไง มึงพลาดแล้วล่ะ <laughs> อือ ก่อนอื่นครับเราต้องปิดประตูก่อนครับ กันประตูไว้เยี่ยมมาก ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันครับ อืม ก็ฟันไปเถอะ ตรงนี้ครับมีทีครับถ้าเป็นกุญแจล็อกนี้ใช้มีดครับทีเดียวจะหลุดเลยแต่ถ้าใช้ปืนคุณอาจจะยิงเปลืองหลายนัดหน่อยนะ มันบ่นเหี้ยอะไรกัน ข้างบนโดของ อยากเข้ามานะใช่ไหม เออนะดีเว้ยยิงโดนด้วย เออกระสุนแม่งทะลุประตูได้เหี้ยสุดยอด แน่จริงก็เข้ามา นี่ครับติดโง่ครับเอาเอาเอา เอ้ย Rider Kick ไม่ได้โอ้เซ็งเลย Rider Kick One two three right kick ไม่ใช่คาบุโตะนะฮะ
¡Detrás de ti, imbécil!
ครอกอัพ โอ้ยจะขออัพ ขอโทษที่กูเล่นมากไปหน่อยอือ ก่อนดูก่อนครับโอเคพยาบาลมีอยู่นะครับ โอ้โหแม่งต้องเติมเองด้วยชิบหายแล้ว ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ใครจะช่วยกูวะเนี่ย อ๋อ มาปี้กูอีกเออข่มขืนกูทำไมกูทำอะไรให้มึงฮะ นี่ครับเตะสมองกระจายแล้วลีออนโหด อืมได้เงินเยอะดีเว้ย อ้าข่มขืนกูอีกแล้วเออข่มขืนกูทำไม ตีโง่อีกมึงอ่ะ กูต้องมาคาบุโตะกี่ทีแล้วเนี่ย มึงอ่ะเอ้ยพยาบาลครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ เยี่ยม โอ้โหมาเป็นชุดเลยนะมึง เจอไปหนึ่งดอกปะ อะไรกูไปไกลอ้าวเฮียมาทีเผลอ ฮะ พวกมึงเจ๋งเหรอ อืมแม่งกูโคตรเกลียดมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอาเลือดกูแดงแล้วเนี่ย มึงเจ๋งเหรอฮะฮะพวกมึงเจ๋งเหรอฮะ มึงเจ๋งเหรอฮะมึงเจ๋งเหรอ ฮะฮะใครเจ๋งไหนฮะดูดิ ไหนเยี่ยม
Oh, la campana.
โอ้คอม ปอนเหรอ
Es hora de rezar. Tenemos que irnos.
แม่ง แม่มึง แม่มึง
Lord Saddler.
อ๋อหลอดซัตเลอร์ มันด่าหลอดซัต What the hell ใช่ไหมต้องพูดอย่างนี้
Where's everyone going?
อะไรอ่ะ
Bingo?
มึงมาข่มขืนกูมึงก็หนีไปเฉยเลยนะ ไบโออาเบ ทุย โอเคครับ เดี๋ยวจะมาต่อต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ